ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กลุ่มบริษัทกัฟ กูเม่แอนด์กุยซีน
ท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนนะครับที่ถือว่าติดลบกันไปทั้งเอเชียเลยนะครับลงเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่าสุด เซ็ต ห้าสิบ Index Future เปิดตลาดมาก็ติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนักวิเคราะห์จะประเมินกลยุทธ์เช้าวันนี้อย่างไรนะครับไปตรวจสอบกันกับคุณทรงกลดวงชัยครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากหลักทรัพย์กรุงศรีครับสวัสดีครับคุณทรงกลดครับ
สวัสดีครับคุณวิชายุทธครับ
เช้านี้แนะนำยังไงดีครับดูเหมือนว่าไม่ยอม rebound แถมยังจะลงต่อด้วยครับ
ครับผมก็วันนี้ยังไงตลาดช่วงแรกก็คงจะปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศในช่วงแรกนะครับซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องประเด็นของ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงหลังจากที่ผิดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ อี ซี บี ที่ออกมาจะต้องบอกว่าน้อยกว่าที่คาดหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นยาแรงอย่างที่คาดเนี่ยก็เลยทำให้ส่งผลในเชิงจิตวิทยานะครับต่อตลาดหุ้นบ้านเราแล้วก็ภูมิภาค
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้ามามองในในเชิงของพื้นฐานแล้วเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะกลับเป็นบวกด้วยซ้ำเพราะว่าตลาดหุ้นบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ยุโรปออก คิว อี นะครับตลาดหุ้นบ้านเราก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับหุ้นที่ปรับขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ฝั่งของยุโรปเองนะครับเพราะว่าถ้าดูจากผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะพบว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ลดลงไปประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับขณะที่ฝั่งของยุโรปนะครับบวกถึง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปที่ลง สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้แปลกใจนะครับที่ไม่มีวงเงินการเพิ่มวงเงินของ คิว อี เพิ่มหรือว่าการพิมพ์พันธบัตรเพิ่มตรงนี้เนี่ยนะครับก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าในเชิงจิตวิทยาเท่านั้นเองที่ทำให้ตลาดหุ้น บ้านเราเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบเข้ามาเพียงระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วผมมองว่า
ครับ
ตลาดช่วงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะอยู่ในช่วงขาลงเพราะว่าไม่มีปัจจัยบวกเข้ามาในตลาดเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราคงคงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับในส่วนของฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะว่าอย่างคืนนี้เราต้องติดตามตัวเลข Non-Farm Payroll หรือว่าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งสมมติก็จะมีผล ต่อการตัดสินใจของขึ้นดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับรวมไปถึง โอเปก ที่จะมีการประชุมว่า จะคงดอกอัตราการกำลังผลิตเท่าเท่าเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะลดกำลังผลิตลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่อตลาดน้ำมันด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยอย่างไรก็ตามนะผมคิดว่าด้วย หุ้นขนาดใหญ่บ้านเราที่ปรับตัวขึ้นเมื่อวานนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มที่จะ หนุนนำตลาดต่อเนื่องในวันนี้นะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงานน่าจะได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันเมื่อคืนที่ปรับขึ้นมานะครับก็น่าจะช่วยพยุงตลาดไม่ให้ปรับตัวลดลงไปมากเท่ามากอย่างที่ควรนะครับแล้วก็เม็ดเงิน
ครับ
แอล ที เอฟ ผมคิดเชื่อว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าทยอยสะสมอยู่แล้วนะครับซึ่งนั้นก็ก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่น่าจะช่วยหนุนนำตลาดไปด้วยนะครับรวมไปถึงในฝากฝั่งของซัของไอ้ ต่างประเทศก็เหมือนกันในเรื่องของ ที เฟก ตลาด ที เฟก วันนี้เนี่ยฝรั่งก็เริ่มกลับมาลองมาลอง ที เฟก แล้วนะครับหลังจากที่
ครับ
short มาหนักมากในช่วง วันก่อนที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าอันนี้ sentiment มันก็เริ่มเริ่มมาออกมาในโทนบวกด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผม ระหว่างการเข้ามาเริ่มซื้อหุ้นเลยวันนี้นะครับ ที่ตลาดย่อลงมาเนี่ย หรือรอเฟดขึ้นดอกเบี้ยให้เสร็จก่อนในช่วงกลางเดือน กลยุทธ์ไหนน่าจะเหมาะกว่าครับสำหรับคนที่บอกว่าถือระยะกลางถึงยาวได้
คือต้องบอกว่าถ้าถ้าจะเล่นระยะสั้นเนี่ย timing ในการเข้าสำคัญมากเพราะตลาด
ครับ
volatile สูงตลาด
ครับผม
เบี่ยงสูงเนี่ยถ้าใจไม่นิ่งพอเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยจังหวะลงมาลึกๆเนี่ยต้องหายใจลึกๆแล้วซื้อ
อืม
จะสะสมนะครับเป็นจังหวะที่เหมาะสมเพราะวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นที่ปรับลงมาแรงๆอย่าง ซี พี โอ ที่ลงแรงเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นหุ้นที่ที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะกลางระยะยาวด้วยซ้ำนะครับซึ่งตอนนั้นผมคิดว่า
อืม
ตลาดโดยภาพรวมเนี่ยดู sentiment อาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังมีหุ้นบางตัวที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะหรือว่าหุ้นที่เป็นลักษณะ defensive อย่างเช่นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถจะเล่นซื้อเข้าเล่นในยามที่ตลาดที่มันผันผวนสูงๆได้เพียงแต่ว่า
ครับ
timing เนี่ยอาจจะต้องรอซื้อตอนย่อๆสักหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ นั่นคือกลยุทธ์จากคุณทรงกลดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าระยะกลางถึงยาวเนี่ย จังหวะในการลงทุนนั้นยังสามารถเข้ามาเก็บนะครับ เวลาหุ้นลงมาลึกๆได้นะครับ กลุ่มที่แนะนำนะครับ ก็คือเป็นตัวของ ซี พี โอ ครับ ที่ราคาลงมาเมื่อวานผู้บริหารก็ออกมาแถลงนะครับ ว่ายืนยันไม่มีการลาออกนะครับ ราคาเช้าวันนี้ลงมา สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ติดลบไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ลงมา หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน เซ็ต Index ล่าสุดเปิดตลาดแล้วครับ ติดลบไป เจ็ดจุดสองสาม จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม จุดขณะที่หุ้นแนะนำเช้าวันนี้นะครับ ตัวแรกเป็นตัวของธนาคารทหารไทยครับ ตัวเดียวกับคุณกวีในช่วงของถอดรหัสรวยนะครับ กำไรไตรมาสที่สามนะครับ ก็ประเมินกันอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทครับ เติบโตมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ ปรับประมาณการในปีนี้ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากที่ไตรมาสสามนั้นออกมาดีการตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้สูญนะครับ แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทในไตรมาสสามก็ลดลงไปถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ แต่ว่าเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว รับเรื่องของประโยชน์จากโครงการค้ำประกันสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ของรัฐด้วยนะครับ หนุนสินเชื่อแล้วก็ค่าธรรมเนียมให้เติบโตขึ้น หลักทรัพย์บัวหลวงให้ราคาเอาไว้ สองบาทหกสิบหก ครับ ฟินันเซียไซรัสให้ สามบาทสี่ สตางค์ ขณะที่ทิสโก้ให้ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ครับราคาเช้าวันนี้ของทหารไทยนะครับ ก็ย่อลงตามตลาดมาเล็กน้อยครับ สอง สตางค์ที่ สองบาทห้าสิบหก สตางค์ อีกหนึ่งตัวครับ เป็นตัวของ Mega Life Science นะครับ กำไรสุทธิไตรมาสสามประกาศออกมาที่ หนึ่งร้ อยห้าสิบสอง ล้านบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ เอ่อ ขออภัยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทกับอีก ห้าแสน นะครับ ขณะที่ เอ่อ เป็นการเติบโตนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว จากกำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น แล้วก็กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ ขณะที่กำไรสุทธิในปีนี้ทั้งปีเนี่ยประเมินเอาไว้ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ แล้วก็เป็นเรื่องของกำไรที่โตน้อยเนี่ยเขาบอกว่ามีการกดดันนะครับ จากค่าใช้จ่ายในการขายที่เพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ Mega We Care ครับก็เติบโตได้นะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วน Max Care เนี่ยก็บอกว่าประเมินว่าน่าจะโตได้ดีในครึ่งปีหลังครับ ฟิลิปให้ราคาเอาไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ยู โอ บี ให้ ยี่สิบสาม บาท ซี ไอ เอ็ม บี ให้ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ครับ เช้าวันนี้ยังไม่มีราคาเทรดนะครับ ส่วนราคา เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปิดไปที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในเช้าวันนี้นะครับ ขณะที่ Set Index นั้นล่าสุดเริ่มจะทรงตัวนะครับ หลังจากติดลบไปเกือบๆแปดจุดครับ วินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง จุดนะครับ นี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ ผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับรายการปกติได้ในวันอังคารหน้านะครับ สวัสดีครับ